วันนี้ทำอะไรกินอ่ะ
วันนี้ผัดชะอมใส่วุ้นเส้นใส่ไข่
เนี่ยเหรอ
ใช่ ของโปรดลูก
ชะอมวุ้นเส้น
ๆ ไข่ผัดง่าย
เหมือนเคยไปกินที่ร้านไอ้นิตยาไก่ย่างอะ
ๆ ใช่
แล้วจำมาทำใช่ไหม
ใช่ ของเขาจะเป็นใส่สตอใส่กระเทียมแต่เราไม่ใส่ แล้วก็ อันนี้ปลาตัวเล็กตัวน้อยบ้านเรา ปลาเค็มตัวเล็กตัวน้อย
นี่ปลาอันเนี้ย มีประโยชน์มากเลย มีแคลเซียมสูงเขาบอกว่าให้กินปลา
ใช่ นี่ปลาเค็มบ้านเราตัวเล็กตัวน้อย
อ่าเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะ
กินทั้งก้าง
ใช่
ทอดใจเย็นๆ
อันนี้ไข่อะไร
อันนี้ไข่คั่ว ไข่ปลาจีน เอามาคั่ว
ไข่ปลาจีน
อันนี้ลูกชอบ
อืม
แล้วก็นี่หากินยาก
นี่ครับ
เพราะไม่มีคนทำ
แกง
เดี๋ยวตักให้ดู
แกงส้มเหรอ
แกงส้มขนุนอ่อน
อ๋อ
น
นี่ลูกขนุน
ี่ หากินยากเพราะไม่ค่อยมีคนทำไง มันมียางเขาเลยขี้เกียจ
กินกับปลา กิน กินกับปลาเค็มนะ
ทำ ใช่ นี่อร่อย
อันนี้กาแฟเช้า
มะม่วงขายตึกแปดริ้วกับมะละกอ
อืม
มะละกอมาจากสวนกล้วยปลอดสารที่เราไปตัดทุกอาทิตย์
อืม อืม
ก็จะมีส่งมะละกอส่ง อาหารปลอดสารมาให้กิน
ไม่ได้ซื้อนะเขาให้มา
เออ
อ่าข้าวเช้าอาหารเช้าวันนี้ กับอากาศเย็นๆอากาศเริ่มเย็นแล้ว
ทำง่ายๆ ของทำง่ายๆ ของบ้านๆ
ทำเองทั้งนั้นเลย มากินด้วยกันนะครับ